ของสภากาชาดไทยที่ได้ทำกิจกรรมโครงการวิ่งกระตุกหัวใจ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของสภากาชาดไทย แล้วก็มีการบริจาคนะครับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสอง เครื่องนะครับ และตรเนี่ยได้มอบหมายให้บชน.เป็นผู้แทนในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการนี้ก็มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะครับในการบริจาคเครื่องกระตุกไฟฟ้าอัตโนมัติระหว่างสภากาชาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าตามจุดติดตั้ง สองร้อยหกสิบสอง จุดพบสูญหาย ยี่สิบเจ็ด จุดนะครับ เนื่องจาก การจัดการตามสัญญาของ การจัดซื้อของสภากาชาดผู้สัญญายังติดตั้งไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทคู่สัญญายังไม่ใช่ของตร เบื้องต้นทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ สั่งการให้ทุกพื้นที่ที่มีเหตุนะครับ ได้บันทึกประจำวันแล้วก็ทำการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิด ประกอบกับตาม เอ็ม โอ ยู ที่ ได้กระทำไว้กับทางสภากาชาดไทยนะครับ ให้อย่าง เร่งด่วนนะครับรวม ทั้งหมดเนี่ย สองร้อยหกสิบสอง จุดทั่วกรุงเทพสูญหาย ยี่สิบเจ็ด จุด
อยู่ในป้อมใช่ไหมครับป้อมตำรวจใช่ไหม
ก็จะแล้วแต่ในเรื่องของการนำอยู่เรื่องของจุดติดตั้งนะครับ ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนบ้าง
เครื่องนี้มีหน้าที่อะไรครับ หน้าที่ของ
เครื่องนี้ก็มีหน้าที่ในการช่วยกระตุ้นหัวใจเวลาที่ คนที่มีการประสบปัญหาเรื่องภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันหรือว่ามีการหยุดหายใจนะครับ
หมายถึงว่าช่วยผู้ขับขี่บนท้องถนนถูกไหมเพราะว่าตั้งตามตู้จราจร
ครับตั้งตามตู้เผื่อมีคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจกระทันหันจะได้ช่วยโดยที่ไม่ต้องรอรถฉุกเฉินนะครับ
ถ้าเครื่องนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้เฉพาะทางในการสืบสวนของตำรวจเนี่ยพุ่งเป้าไปที่กลุ่มไหนอย่างไรครับ
ครับ ก็คงต้องขอเวลาชุดสืบสวนนะครับดำเนินการได้เดี๋ยวผมชี้แจงให้ทราบนะครับ